คุณผู้ชมครับดูดีๆนะครับ นี่มันคือ หอยอะไรฮะเนี่ย มีสิ่งมีชีวิตในหอยครับผมดูใกล้ๆนะครับ ก็คืออะไรฮะ เห็นไหมฮะมีหนวดแล้วก็มีขา นะครับ หน้าตาก็เป็น นิสัยดีด้วย เมื่อกี้เราไปสอนนะไปค่อยๆไต่ไปนะครับผมลงไปแล้วครับ หรือปลามันอิ่มแล้ว โอเคครับผม ยังไม่อิ่มครับ กุดสลาด นี่ครับตัวนี้ฮะโอ้ยตัวสวยครับ ตัวสวยครับผม ว้าว ตัวเท่าขวดน้ำเลยฮะ ปลาชายฝั่งก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม ตัวก็ไซส์ขวดพอดีครับ ยาวเท่ากันเด๊ะเลยครับผม โอเค เราลองตีกันครับ ตี micro jig ดูก่อน10 กรัมครับผม micro jig ขนาด10 กรัม ตีแล้วก็ปล่อยแช่ไว้หน่อยหนึ่งครับ นับ1ถึง10 1 10กอเลยครับผม นั่นไงครับ สีขนนะ มาแล้วครับคุณผู้ชม ผมจะลากมันออกจากกองนั้นครับผม นะครับ ปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ยน่าจะเป็นสีขนครับ มาซูมใกล้ๆสีขนครับขาวๆมาแบบนี้ครับ สีขนเกาะครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัว ปลาสีขนครับ ว้าวเห็นไหมครับผม ปลาสีขนครับกัด micro jig ครับผม โอเคฮะเก็บก่อน เนี่ยครับผมกัด micro jig ขนาด10 กรัมครับ เข้ามุมปาก กัดวืดนะแต่ว่ามันก็ยังโดนอยู่ดีครับพอเบ็ดมัน3ตัว มันต้องมีตัวหนึ่ง ตัวใดตัวหนึ่งที่โดนครับผม ว้าวแต้มที่2มาแล้วครับ